สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ ชุดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของปีศาจแดงนะครับที่จะได้เห็นซีซั่นหน้าภายใต้การนำทัพของโทมัส ทูเคิล เนื่องจากตอนนี้นะครับสถานการณ์ของเชลซีนั้นดูล่อแหลมนะครับและนั่นอาจทำให้ทูเคิลเนี่ยตัดสินใจลาสิงห์บลูเชลซี ทำให้สื่อมองว่ามีโอกาสไม่น้อยนะครับที่แมนยูนั้นอาจจะได้ตัวกุนซือชาวเยอรมันรายนี้นะครับมานั่งเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับนี่คือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่แฟนผีอาจจะได้เห็นซีซั่นหน้าจริงอยู่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวเป็นคราวเขาอยากจะได้มาริโซโปเชติโนและก็เอริกเทนฮากมาเป็นกุนซือถาวรต่อจากราล์ฟ รังนิก แต่ล่าสุดนะครับชื่อของโทมัส ทูเคิลนั้นได้ปรากฏออกมาว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้สำหรับเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเพราะว่าตอนนี้นะครับชะตากรรมของเชลซีนั้นเนี่ยกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากและทุกอย่างนะครับอาจจะล่มสลายไปก่อนซีซั่นใหม่ในปีหน้าจะเริ่มต้นขึ้นทำให้มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเนี่ยที่โทมัส ทูเคิลนะครับจะโบกมือลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเมื่อจบฤดูกาลนี้และเป็นไปได้ว่าโรงละครแห่งความฝันอาจเป็นเป้าหมายต่อไปของเขาไม่มีใครสงสัยเลยนะครับว่าแมนยูนั้นสนใจในตัวของมาริโซ โปเชติโนมานานหลายปีแล้วและโอกาสที่พวกเขานะครับจะได้ตัวกุนซือชาวเจนไตรายนี้มายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นมีความเป็นไปได้มากทันทีที่เปแอสเชนะครับ ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังพ่ายกับราชันชุดขาวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้คาดว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโปเชติโนครับในถิ่นปาร์คเดแพงในขณะที่เอริกเทนฮากครับที่กำลังพาแจ็คทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในระดับสโมสรและก็ระดับยุโรปทำให้เขาตกอยู่ในเรดาร์ของบอร์ดบริหารแมนยู ต่อภารกิจค้นหาผู้จัดการทีมถาวรคนต่อไปแล้วก็หลังจากที่สโมสรเชลซีนะครับถูกรัฐบาลอังกฤษนั้นคว่ำบาตรทำให้ตอนนี้นะครับสิงห์บลูเชลซีนั้นตกอยู่สถานการณ์ที่ลำบากและอาจจะต้องเสียแข้งหลักออกไปหลายรายครับรวมถึงผู้จัดการทีมอย่างโทมัส ทูเคิล ทำให้กุนซือชาวเยอรมันรายนี้นะครับกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับตำแหน่งนายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่มีคาดว่าจะมีการแต่งตั้งทันทีหลังจบฤดูกาลนี้มีรายงานว่าตอนนี้นะครับยูไนเต็ดกำลังติดตามสถานการณ์ของกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างใกล้ชิดและ Express Sport นะครับได้ออกมาคาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแมนยูนะครับในซีซั่นหน้าภายใต้โทมัส ทูเคิลในระบบ สาม สี่ สาม ที่เขาถนัดเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่จะเป็นดาวิดเดเคอาต่อไป เมื่อก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ครับหลายคนคาดว่านายใหญ่ชาวสเปนรายนี้คงเป็นได้แค่มือสองของดีนเฮนสันโดยเฉพาะหลังจากที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างน่าผิดหวังครับในนัดชิงดำยูโรปาลีกที่พวกเขาแพ้กับเรือดำน้ำสีเหลืองบิยาเรียอันเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วแต่หลังจากนั้นครับเจ้าตัวนั้นได้รับการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในซีซั่นนี้เขาก็สามารถกลับมาอยู่ในจุดพลิกตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งอย่างน่าทึ่งจนนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าขาดนายทวารวัยสามสิบเอ็ดปีรายนี้ไปสถานการณ์ของแมนยูซีซั่นนี้นะครับจะแย่กว่านี้มากขนาดไหน เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่ากุนซือใหม่แมนยูซีซั่นหน้าจะเป็นโทมัส ทูเคิล มาริโซ โปเชตติโนหรือเอริกเทนฮาก ดาวิด ดีคยาก็ยังเป็นมือหนึ่งในทวารของทัพปีศาจแดงต่อไปเหมือนเดิมแนวรับสามคนประกอบไปด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์ ราฟาเอล วารานและก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟถ้าแมนยูใช้ในระบบแบ็กสามตัวครับจะเป็นไปได้ว่าแม็กไกวร์ วารานและก็นีเลิฟนะครับจะได้ประสานงานกันในบทบาทดังกล่าวและนี่คือระบบที่โซชานั้นได้ทดลองมาแล้วนะครับในช่วงท้ายในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงและเป็นไปได้ว่าโทมัส ทูเคิลนะครับจะเลือกใช้สามตัวนี้เหมือนกันจริงอยู่ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังและก็ขาดความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นแต่ด้วยความที่เจ้าตัวนะครับมีปลอกแขนกัปตันทีมจึงแทบจะการันตีตำแหน่งตัวเจ๋งของเขาอยู่ในทีมอยู่แล้วโดยปริยายส่วนราฟาเอล วารานครับถือเป็นส่วนเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถ้าเขาไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานหรือลักพาตัวไปแน่นอนว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญในทัพปีศาจแดงในขณะที่ดินเลิฟครับนี่เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ดีอย่างต่อเนื่องกับการโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกของเขานะตั้งแต่ที่เจ้าตัวนะครับย้ายมาจากเบนฟิก้ามาสวมเครื่องแบบสีแดงนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยดิโกดาโลครับเฟส บูโน่เฟนัสและก็อเล็กเตลเรสบูโน่เฟนัสครับมีความสามารถที่ลงเล่นในระดับมิดฟิลด์สองตัวเช่นเดียวกันกับรับบทกองกลางตัวรุกในบทบาทผู้เล่นหมายเลขสิบและด้วยความที่พอล พ็อกบาครับอาจจะย้ายออกไปจึงทำให้บูโน่เฟนัสเฟสต้องประสานงานร่วมกันเพื่อดูแลพื้นที่แดนกลางของทัพปีศาจแดงภายใต้นายใหญ่คนใหม่อย่างมาตูเคิลทางด้านฝั่งขวาของแดนกลางครับในตำแหน่งวิงแบ็กก็จะเป็นดาโลที่อาจจะดูเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับอารอนบันปิสกาเช่นเดียวกันกับในกรณีของอเล็กเทเรสที่ดูจะได้เปรียบลุคชอในอีกฝั่งหนึ่งนะครับของวิงแบ็กแม้ทั้งคู่อาจจะยังมีฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอก็ตามแนวรุกสามตัวครับก็จะเป็นเจดอน ซันโชโรนัลโดและก็มาคาเรดฟอร์ดครับจริงอยู่ว่าซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเรดฟอร์ดเองนะครับก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยแต่หากวันใดครับฟอร์มของเขาเนี่ยเข้าฝักเขาก็ยังเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกของฟุตบอลอย่างไม่มีข้อโต้แย้งเพราะฉะนั้นนะครับโทมัส ทูเคิลอาจจะต้องพยายามปลุกปั้นแรดฟอร์ดให้กลายเป็นหนึ่งในตัวรุกหลักของทีมของเขาในตำแหน่งปีกซ้ายส่วนทางด้านกราบขวาก็จะเป็นเจดอน ซันโชที่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลด้วยความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งส่วนหน้าเป้าเป็นใครอื่นไม่ได้นะครับนอกจากคริสเตียโน โรนัลโดนั่นนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับดิโก้ ฟอร์ลันครับดีดาวยิงของแมนยู เตรียมหวนคืนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งในการกลับมาลงเล่นให้กับทีมระดับตำนานปีศาจแดงพบกับตำนานแข้งลิเวอร์พูลครับพร้อมกับอดีตดาวดังหลายรายครับทีมตำนานแข้งปีศาจแดงจะมีคิวเปิดศึกรุ่นใหญ่ลงเล่นกับตำนานลิเวอร์พูลที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โดยเกมดังกล่าวนะครับมีชื่อรายการที่ว่า List of the North โดยฝั่งของแมนยูเองนะครับจะให้ไบรอัน ร็อบสันครับอดีตกัปตันมาเวลที่เล่นให้ปีศาจแดง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นัดยิงไปทั้งหมด เก้าสิบเก้า ประตูตลอดการค้าแข้งเป็นระยะเวลา สิบสาม ปีทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเผยชื่อผู้เล่นเบื้องต้น ห้า คนที่จะเดินทางมากรำศึกแดงเดือดรุ่นใหญ่แต่เกมนี้นำโดยดิโก้ ฟอร์ลันอดีตดาวยิงชาวอุรุกวัย ปาทริกเอราอดีตแบ็กซ้ายเลือดน้ำหอมมิกาเอล ซิเวสอดีตปราการหลังชาวฝรั่งเศสและก็คาเลล พอบอสกี้อดีตมิดฟิลด์ชาวเช็ก ฟอร์ลันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของ เอ็ม ยู เอฟ ซี ว่าผมพูดมานานแล้วนะครับผมต้องกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ไม่เคยคิดว่าจะกลับในฐานะนักเตะผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้กลับมาลงสนามและก็ได้พบแฟนๆอีกครั้งหนึ่งยังคงคิดนึกถึงผมอยู่ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาถ้าเราฟอร์ลันเองเนี่ยทำไปทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูจาก เก้าสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระหว่างปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสี่ ก่อนจะย้ายออกไปประสบความสำเร็จกับบิยาเรอัลและก็แอตเลติโกมาดริดครับโดยประกาศแคสตัสเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ข่าวต่อมาครับเทียบสถิติรังนิกกับสี่กุนซือแมนยูหลังคุมทีมครบ หนึ่งร้อย วัน เทียบสถิติ ห้า กุนซือล่าสุดนะครับของแมนยูหลังคุมทีมครบ หนึ่งร้อย วันครับโดยงานนี้ราล์ฟ รังนิกกุนซือคนปัจจุบันมีสถิติเป็นรองอัตราการชนะและตัวเลขการทำประตูนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับประกาศยุติบทบาทการคุมทีมไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ปีศาจแดงนะครับยังควรหาตัวตายตัวแทนที่จะเหมาะสมในการคุมทัพปีศาจแดงต่อจากราล์ฟ รังนิกให้ได้โดยรายล่าสุดนะครับราล์ฟ รังนิกนั้นเข้ามาคุมบังเหียนโดยแทนโซชานะครับในสั้นนี้ก่อนที่จะผันตัวรับตำแหน่งที่ปรึกษาสโมสรตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปซึ่งทำให้ทีมแห่งโรงละครแห่งความฝันเนี่ยจำเป็นจะต้องมองหากุนซือใหม่อีกครั้งหนึ่งรังนิกเพิ่งฉลองการคุมแมนยูครบหนึ่งร้อยวันครับในฐานะผู้จัดการทีมชั่วคราวหลังเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสอง ในศึกของพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับทำให้ล่าสุดนั้นเดอะมิเรอร์ครับสื่อจากอังกฤษได้ทำการเปรียบเทียบสถิติผลงานนายใหญ่ชาวเยอรมันกับอีกสี่กุนซือก่อนหน้านั้นปรากฏว่าอดีตกุนซือของอาร์บี ไลป์ซิกมีสถิติเป็นรองทั้งอัตราการชนะและตัวเลขการทำประตูจากผลงานคุมทีม สิบเก้า นัดรวมทุกรายการสถิติ ห้า กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหลังคุมครบ หนึ่งร้อย วันเริ่มจากเดวิดมอยครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ สาม ได้ สามสิบสาม คะแนนเสีย สิบแปด คะแนนต่อมาครับหลุยส์ฟาเกาชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สี่ ได้ สามสิบสาม คะแนนเสียไป ยี่สิบสาม คะแนนโจเซ่ มูรินโญ่ครับชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ ห้า ได้ไป ยี่สิบเก้า คะแนนเสียไป ยี่สิบ คะแนนโอเล็กนาโซชาครับชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สี่สิบ เสีย สิบเจ็ด แล้วก็รับนังนิกครับชนะ เก้า เสมอ แปด แพ้ สอง ครับได้ ยี่สิบแปด เสีย สิบเก้า คะแนนครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ